สวัสดีค่ะโค้ชสิตามาแล้วนะคะเย้นะคะขอแนะนำตัวเองนะคะชื่อพัชสิตาศักดิ์สิริธนากุลนะคะหรือว่าเรียกว่าโค้ชสิตาก็ได้นะคะ Wealth and Happy Master นั่นเองนะคะนะคะก็เดี๋ยวนะเดี๋ยววันนี้นะจะมาบอกนะคะในวันที่1เลยเคลียร์จิตปรับโปรแกรมยังไงนะคะให้รับรายได้ปังๆนะคะให้มีเขาเรียกว่าปรับเปลี่ยนผังนะหรือแผนการใหม่นะให้กับจิตใต้สำนึกของคุณนั่นเองนะคะเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง โอเคนะคะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยมา นี่นะคะคือตัวอย่างอันนี้คือแก้วนะคะแก้วใสๆนะคะเปรียบเหมือนอะไรคะเปรียบเหมือนความคิดนะคะสมองเราความคิดของเรานะตอนเราเกิดมาเนี่ยเราใสๆใช่หรือไม่คะนะใสๆเลยค่ะเกิดมาก็อูแวะอูแวะก็ไม่ได้คิดอะไรค่ะก็ไม่ได้คิดอะไรอ่ะไม่ได้คิดอะไรนะเหมือนผ้าขาวนะหรือเหมือนแก้วใสๆนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวนี้โค้ชจะลองไว้อ่ะ เดี๋ยวเราจะยืนนิดนึง มีผู้ช่วยนะคะ มา นี่นะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังเกิดมาค่ะแล้วเราก็ เกิดมาโดยที่ตัวเราเนี่ย ก็ยังไม่ได้รับข้อมูลอะไรเพราะเพิ่งเกิด เห็นโค้ชชัดใช่ไหมคะ ชัดเจนเนาะ เสร็จแล้วค่ะพอเราเริ่มโตมาค่ะแน่นอนค่ะเดี๋ยวอันนี้ไปใกล้นิดนึง นะคะ นี่แป๊บนึงนะ วันนี้นะคะโค้ชจะยกตัวอย่างนะคะของ คำพูดนะคะที่มีคนเขาบอกเรามาตั้งแต่เด็กนะคะ เพื่อนสภาวะแวดล้อมคนรอบข้างอะไรก็ตามนะคะก็จะมาบอกเราตั้งแต่เด็กเลยนะคะ นะ มานี้นะคะโค้ชกำลังทำการทดลองนะให้ดูว่าเนี่ยตอนเด็กๆเกิดมาเนี่ยก็ยังใสๆอยู่นะคะโตมาปุ๊บสิ่งแรกที่เราจะได้ยินคือเป็นเด็กดีนะลูก ตั้งใจเรียนนะลูกเป็นเจ้าคนนายคนนะลูก เรียนหนังสือเก่งๆอย่าเกเร อ้าวทำไมทำอย่างนั้นล่ะแม่บอกไม่ให้ทำพ่อบอกไม่ให้ทำโตขึ้นนะคะเริ่มไปเรียนหนังสือ เฮ้ยทำไมมึงทำอย่างนี้วะ เพื่อนว่าเราครูตีเราเธอทำอย่างนี้นิสัยใช้ไม่ได้เลยนะต้องปรับปรุงตัว นะ อย่างนะคะแป๊บหนึ่งเสร็จแล้วนะคะไปทำงานค่ะเพื่อนรอบข้างนะคะสังคม อิจฉานินทาเจ้านายบ่นเบื่อเครียดคนนู้นก็บอกให้ปรับปรุงแบบนี้คนนี้ก็ปรับให้แบบนั้นปรับไปปรับมาปรับมาปรับไปปรับไปปรับมาค่ะคุณก็เลยไม่รู้ว่าคุณจะทำยังไงกับชีวิตคุณดีค่ะจากคนที่เคยเป็นน้ำใสๆนะคะจากคนที่เคยรับนะ แต่เรื่องราวดีๆนะในวัยตอนเกิดมานะคุณยังมีสมองอะไรที่สดใสแต่คุณไปโดนตั้งโปรแกรมมาแล้วค่ะคุณไปโดนตั้งโปรแกรมนะโปรแกรมที่จะทำให้ตัวคุณเนี่ย มันไม่รู้จะทำยังไงดีนะมันกลายเป็นน้ำดำไปหมดนะถ้าคนอิจฉาคนนินทาคนว่าร้ายนะหรือคบเพื่อนไม่ดีมีคนไม่ดีนะคะเราก็กลายเป็นน้ำสีดำนะแล้ววันนี้นะคะเราจะทำยังไงล่ะเมื่อเราเจอสภาวะแวดล้อมที่มันเป็นลบจนน้ำเราดำแบบนี้นะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ วันนี้นะคะสิ่งที่โค้ชจะบอกคุณคือสิ่งที่คนอื่นเขาใส่มาให้คุณเนี่ย ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องดีมันถือว่าดีแต่ถ้ามันเป็นเรื่องลบ ดีสำหรับเขาแต่ไม่ได้ดีสำหรับเราก็ถือว่าเป็นลบนะคะโอเคก่อนนะวันนี้นะคะคุณเจอคนนู้นคนนี้จนคุณกลัวคุณหวาดระแวงไปหมดไม่กล้าคิดไม่กล้าทำคนนี้ก็ด่าคนนี้ก็ด่ามึงเนี่ยแย่มากเลยเป็นลูกที่ไม่ดีทำยังไงก็ไม่เจริญหรอกนู่นนี่นั่นนะคะเราถูกใส่มาแบบนี้จนเราไม่กล้าแล้วนะทำอะไรก็ล้มเหลวทำอะไรก็เจ๊งโอตอกย้ำตัวเองเข้าไปใหญ่เลยนะคะไอ้ที่เจ็บปวดที่สุดคือไอ้ตัวเรานี่แหละค่ะที่มาบอกกับตัวเองว่าแกเนี่ยมันห่วยแตกทำอะไรเนี่ยมันทำไม่ได้เลยมันไม่มีวันเจริญหรอกตัวแกเนี่ยนะแย่มากเลยนะถ้าอย่างนี้นะคะวิธีที่จะแก้ไขคือคุณต้องทำยังไงรู้ไหมคะ คุณต้องใส่เรื่องราวดีๆคำพูดดีๆให้กับเจ้าสมองหรือจิตใต้สำนึกของคุณค่ะพูดไปเลยค่ะ ฉันทำได้ ไม่มีอะไรในโลกที่ฉันจะทำแล้วฉันทำไม่ได้ ถ้ามีมนุษย์คนไหนทำได้ฉันต้องทำได้ ฉันเก่งที่สุดในโลก ฉันรักตัวเองมาก ฉันกำลังทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อครอบครัวฉัน คุณเห็นน้ำไหมคะจากสีดำเริ่มเปลี่ยนเป็นสีอะไรคะออกโคคาโคล่าแล้วใช่ไหม เห็นไหมเมื่อคุณเริ่มใส่ความคิดดีๆค่ะคำพูดดีๆค่ะเสพเรื่องราวดีๆค่ะไม่ดูแล้วค่ะละครน้ำเน่าค่ะ ดูอะไรคะดูการพัฒนาตัวเองค่ะติดตามครูบัณฑิตค่ะครูรุ้งค่ะติดตามโค้ชสิตาค่ะ ติดตามคนที่เขามีแนวคิดดีๆให้กับคุณค่ะเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเผลอค่ะคุณเกือบจะกลายเป็นน้ำใสแล้วคุณเผลอค่ะไปดูละครน้ำเน่าค่ะจะเข้าไปที่จิตใต้สำนึกของคุณค่ะ คุณฟังเพลงอกหักค่ะเข้าไปจิตใต้สำนึกของคุณค่ะ คุณไม่รู้ตัวหรอกค่ะว่าไอ้สิ่งที่คุณทำเนี่ยมันเข้าไปด้วยเหรอเกี่ยวเหรอเกี่ยวนะคะอันนี้เป็นวิทยาศาสตร์คุณสามารถที่จะไป search ดูข้อมูลได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้เท่าทันแล้วนะคะว่าสิ่งที่คุณทำมันกำลังส่งผลแย่กับชีวิตคุณให้ต้องเป็นน้ำดำแบบนี้คุณรีบเติมคำพูดดีๆให้กับตัวคุณเลยว่าฉันแม่งเจ๋งมากฉันแม่งเก่งที่สุดกูทำได้สิวะ คนอื่นทำได้กูก็ทำได้กูนี่แหละจะเป็นคนรวยที่สุดของตระกูลกูนี่แหละคือคนมั่งคั่งนะคะเราใส่โปรแกรมดีๆไปแม้แต่ตัวเราเราก็ต้องชื่นชมค่ะฉันรักตัวฉันเองขอบคุณนะสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับฉันขอบคุณสิ่งรอบข้างนะคะก็จะเป็นพลังงานบวกเหมือนกัน ขอบคุณที่ฉันยังมีลมหายใจอยู่เห็นไหมคุณเห็นอะไรไหมคะน้ำเริ่มใสแล้วนะขอบคุณเงินในกระเป๋าฉันค่ะ ใส่เรื่องราวดีๆค่ะคุณต้องมองเห็นสิ่งดีๆรอบตัวขอบคุณเสื้อผ้าที่ฉันสวมใส่ได้อย่างสบายเห็นไหม พูดเรื่องราวดีๆค่ะฉันพัฒนาตัวเองและเก่งมาก ฉันมีความรู้ความสามารถมากพอที่จะได้จำนวนเงินมหาศาล คุณเห็นไหมคะ เห็นไหมฉะนั้นเนี่ยการที่คุณจะเป็นน้ำใสได้แบบนี้ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวขอถือนิดนึงขอบคุณค่ะ วันนี้นะคะ เมื่อคุณอยากพัฒนาตัวเองคุณต้องทำตัวเองให้กลายเป็นน้ำใสก่อนนะคะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำในวันที่1นี้21วันแห่งความมั่งคั่งจะเกิดขึ้นกับคุณได้คุณต้องเคลียร์สิ่งนี้ก่อนค่ะคือ mindset ค่ะคือวิธีคิดค่ะคือจิตใต้สำนึกค่ะคุณต้องเริ่มพูดค่ะใส่โปรแกรมดีๆให้กับหัวสมองคุณนะ21วันนี้นะคะโค้ชสิตาการันตีว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงค่ะคุณคนเดิมเมื่อ5นาทีที่แล้วจะไม่มีอีกแล้วค่ะคุณที่ต้องเศร้าสร้อยเหงาหงอยเงินไม่พอใช้นะคะจะเปลี่ยนไปแล้วค่ะคุณจะไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปวันนี้นะโค้ชสิตานะร่ำเรียนมาหลายวิชาอยากจะให้ทุกคนได้เรียนรู้เหลือเกินนะคะแล้วเอาไปใช้นะคะเพราะโค้ชก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่เมื่อรู้เท่าทันแล้วนะคะมีแต่ชื่นชมกับตัวเองแล้วเรามองหาสิ่งรอบข้างที่ดีนะเพื่อนดีพ่อแม่ดีลูกดีขับรถก็ดีดีเรานี่มันสมองอัจฉริยะจริงๆเรานี่มันสวยจริงๆเรานี่มันยอดเยี่ยมจริงๆคนอื่นทำได้เราทำได้อย่างแน่นอนฉันเสกเงินได้ฉันน่ะมั่นใจ ฉันน่ะเจ๋งที่สุดแล้วฉันน่ะมันคนรวยระดับประเทศฉันซุปเปอร์สตาร์นี่นาฉันมันหุ่นดีมากๆฉันมันเป็นที่รักยิ่งของใครหลายๆคนฉันคือคนที่เป็นไอดอลของคนทั้งประเทศฉันคือมหาเศรษฐีผู้ยิ่งใหญ่ฉันคือคนที่สำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม นะคะอะไรก็ตามที่คุณพูดกับตัวเองบ่อยๆนะสิ่งนั้นจะกลายเป็นคุณความรู้สึกมาก่อนค่ะความจริงมาที่หลังค่ะคุณต้องรู้สึกไปก่อนค่ะเวลาพูดไม่ใช่กัดฟันพูดค่ะฉันสวยมากฉันดีมาก อันนี้นะคะเท่ากับคุณไม่ได้โปรแกรมคุณก็ยังใส่น้ำดำอยู่นะคะเพราะว่าคุณเขินคุณขืนคุณฝืนไม่อินนะคะจิตใต้สำนึกฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องรู้แต่ว่าเวลาคุณพูดแล้วรู้สึกดีเขาชอบโอเคไหมโอเคไหมคุณต้อง ต้องรู้สึกกับสิ่งที่คุณพูดโอ้ยพอเห็นคนขับเบนซ์ผ่านมานั่นมันรถฉันเลยเราเห็นใครถูกหวยนุ้ยนั่นมันเหมือนหวยฉันเลยใครถูกร่วมเฉลิมฉลองร่วมยินดีกับเขาไม่ใช่ <laughs> ถูกแล้ว ไม่ได้นะคะถ้าคุณส่งสัญญาณแบบนั้นออกไปนะคะวันนี้ปลูกต้นส้มคุณต้องได้กินผลส้มค่ะคุณส่งความอิจฉาออกไปคุณต้องเจอคนขี้อิจฉาอย่างแน่นอน โอเคไหมวันนี้ถ้าคุณอยากเป็นน้ำใสที่พร้อมจะรับข้อมูลดีๆแล้วก็รีบโปรแกรมตัวเอง21วันนะคะตื่นเช้ามาคุณต้องลุกมาเมื่อคุณลืมตาอย่าเพิ่งจับโทรศัพท์ พอคุณลืมตาขึ้นมานะคะคุณต้องพูดกับตัวเองก่อนค่ะวันแรกนะคะคุณต้องขอบคุณตัวคุณก่อนเพราะอะไรคุณรู้ไหมเวลาเราอยู่เราจะเศร้าจะสุขจะทุกข์จะ อะไรทุกๆอย่างใครที่อยู่เคียงข้างคุณคะ ตัวคุณใช่หรือไม่คะ ใช่ไหมตัวคุณใช่ไหมที่อยู่เคียงข้างคุณ เขาไม่เคยทิ้งคุณไปไหนเลย เขาไม่เคยไปไหนที่ไกลจากคุณเลย เขาอยู่เป็นเพื่อนคุณเสมอมา แต่คุณไม่ใช่หรอ ที่ทำร้ายเขาเนี่ยเจ้ากายเนี่ยร่างกายเนี่ยไอ้ที่มันคอยเดินให้คุณทุกๆวันไอ้ที่มันคอยออกไปทำงานให้คุณทุกๆวัน ไอ้ที่มันต้องคิดปวดหัวให้คุณทุกๆวัน มันไม่ใช่คุณหรอคะที่ทำร้ายเขา คุณ ขอบคุณตัวเองครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่คะ เวลาคนอื่นทำดีกับคุณ คุณเคยขอบคุณเขาไหมคะ คนอื่นทำดีกับคุณคุณยังขอบคุณเขาเลยแล้วทำไมล่ะไอ้เจ้าร่างกายของคุณเนี่ย คุณถึงไม่คิดจะขอบคุณเขาบ้าง สิ่งที่คุณต้องทำในวันที่1วันนี้นะคะอนุญาตนะคะให้ตัวคุณขอบคุณ ร่างกายคุณทั้งหมดค่ะ คุณโอบกอดเขาและรู้สึกไปกับเขา ขอบคุณมากนะที่อยู่กับฉันตลอดเวลา ขอบคุณมือแห่งพรสวรรค์ ที่ฉันเนี่ย ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ขอบคุณนะตั้งแต่เด็กถ้าฉันไม่มีเธอฉันคงเขียนหนังสือไม่ได้ ถ้าฉันไม่มีเธอฉันคงเป็นคนพิการคนหนึ่ง ขอบคุณดวงตาที่ฉันทำให้ฉันมองเห็นอะไรต่างๆมากมายให้ฉันได้เรียนรู้อะไรมากมาย ขอบคุณใบหน้าของฉัน ที่ทำให้ฉันเนี่ย สวยขึ้น ดูสวยดูน่ารักขอบคุณน้ำเสียงของฉันที่ทรงพลังเหลือเกิน ขอบคุณ หุ่นของฉันหุ่นดีมาก พูดกับตัวเองไปเลยนะคะขอบคุณระบบในร่างกายของฉันที่สมบูรณ์แบบ ขอบคุณนะที่เธอทนเหนื่อยกับฉันมาตลอดเลย ฉันขอโทษเธอนะ ที่ฉันเอาแต่คิดลบ ฉันขอโทษเธอนะ ที่ฉันคอยแต่ทำร้ายให้เธอต้องปวดหัว ฉันขอโทษเธอนะนอนดึก ไม่เคยกินอะไรดูแลตัวเองเลย ฉันต้องขอโทษเธอนะ ที่ฉันกินข้าวไม่เคยตรงเวลาแล้วทำให้เธอปวดท้อง สิ่งนี้นะคะคุณขอโทษและคุณต้องขอบคุณเขาเมื่อไหร่ที่คุณสำนึกรู้คุณ เมื่อนั้นสิ่งนั้นจะขยายค่ะร่างกายนี้จะอยู่กับคุณค่ะจะอยู่กับคุณและอ่อนเยาว์ลงค่ะตามที่คุณพูดกับเขาค่ะ มีข้อพิสูจน์มามากมายนะคะสำหรับหลักการของการขอบคุณการสำนึกรู้คุณนะคะในวันที่1นี้โค้ชอยากให้ทุกคนนะคะทั้งยามที่เราจะหลับและยามที่เราจะตื่นวันนี้นะขอโทษสิขอโทษวันนี้วันเดียวที่เหลือเราจะขอบคุณทั้งหมดเราจะไม่ทำร้ายร่างกายเราอีกแล้ว สัญญากับโค้ชได้ไหมว่าวันนี้คุณจะขอโทษตัวคุณ ได้ไหม เมื่อคุณขอโทษตัวคุณ อดีตมันจะจบกันทันทีร่างกายคุณเขารักคุณอยู่แล้ว เขาให้อภัยคุณอยู่แล้วเขาไม่เคยทิ้งคุณไปไหนอยู่แล้ว หลังจากนั้นคุณจงขอบคุณเขา ด้วยหัวใจของคุณที่เขายังอยู่กับคุณที่เขาไม่เคยทิ้งคุณที่เขาไม่ต้องโดนตัดแขนไปคุณไม่ต้องโดนตัดขาไปเขาไม่เคยทิ้งคุณ วันนี้นะคะคุณขอโทษตัวคุณเสร็จคุณขอบคุณเขาขอบคุณนะ ที่อยู่กับฉัน ขอบคุณนะต่อไปนี้ฉันจะทำให้เธอมีความสุข ขอบคุณนะต่อไปฉันจะกินข้าวให้ตรงเวลา นะขอบคุณมากต่อไปฉันจะทาครีมกันแดด ขอบคุณนะฉันจะรักตัวฉันให้มากขึ้นเพื่อเธอ ดีไหมดีไหม นะคะ วันที่1นี้โค้ชอยากให้เป็นวันที่คุณเคลียร์จิตเคลียร์ใจเคลียร์สมองของคุณก่อน แล้ววันนี้นะคะการบ้านของพวกคุณทุกคนนะคะที่คุณต้องทำตลอด21วันนี้นะคะ วันที่1นี้คุณขอโทษเสร็จหลังจากนั้นตื่นเช้าและก่อนนอนคุณต้องขอบคุณร่างกายคุณค่ะ เพราะร่างกายคุณนะคะถึงทำให้คุณเป็นคนแบบนี้ได้จนถึงทุกวันนี้ไงคุณยังยืนครบ32ร่างกายคุณหัวใจของคุณดึงคุณมาหาโค้ชในวันนี้ เรามีบุญเสมอกันค่ะ เราถึงได้มาเจอกัน ถึงเวลาที่คุณต้องหมดกรรมแล้วค่ะ ถึงเวลาที่คุณ จะได้ไปใช้ชีวิตที่ดีที่สุดนะคะในการเป็นมนุษย์ที่จะเกิดมาแล้วค่ะ นะคะวันนี้คุณขอโทษตัวเองวันนี้วันเดียว และเมื่อไหร่ที่คุณคิดลบโค้ชขอข้อหนึ่งเลยให้คุณเอาหนังยางวงใหญ่ๆเคยเห็นใช่ไหมคะ คล้องไว้ที่ข้อมือคุณ เมื่อไหร่ที่คุณคิดลบให้คุณ ง้างค่ะและ ดีดค่ะให้เจ็บที่สุด ทำไมนะคะเพื่อให้คุณสำนึกรู้ว่าคุณกำลังทำร้ายตัวเองอีกแล้วคุณกำลังจะเปลี่ยนน้ำใสให้เป็นน้ำดำอีกแล้วคุณกำลังจะทำชีวิตคุณให้พังอีกแล้วและคุณกำลังจะทำร้ายคนที่เขาอยู่กับคุณตลอดเวลาอีกแล้วฉะนั้นนะคะวิธีการบล็อกสิ่งไม่ดีที่จะมาเข้าหาคุณเมื่อไหร่ที่คนคิดลบมาพูดใส่คุณขอโทษนะเผอิญเรายุ่งอยู่และดีดเลยถ้าเราไม่ได้ไปฟังเขาไม่เป็นไรแต่ถ้าเราฟังเขาเราต้องดีดนะและบอกกับตัวเองว่าไม่รับ หูเขาเรียกว่า ignore ค่ะเวลาใครมาพูดอะไรไม่ดีกับเรา ignore ค่ะปิดหู ฟังแต่เพ้อเงือกเพ้อเงือกแต่ไม่ต้องเอาไปรู้สึกกับเขาเลยเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกคุณกำลังดึงน้ำดำดึงสิ่งไม่ดีดึงสิ่งเน่าเหม็นนะคะเข้าสู่ตัวคุณสังขารคุณค่ะ โอเคไหมคะ วันนี้สิ่งที่คุณต้องทำคือ ขอโทษตัวเองนะสองคือตอนก่อนนอนนะคะคุณขอบคุณไปเรื่อยจนคุณหลับไปเลยตื่นเช้ามาคุณสังเกตตัวคุณพรุ่งนี้แล้วคุณมาเล่าให้โค้ชฟังด้วยว่าพรุ่งนี้มันจะเป็นวันที่คุณรู้สึกสดชื่น มันจะเป็นวันที่คุณรู้สึกเฮ้ยทำไมร่างกายฉันกระปี้กระเป๋าเฮ้ยทำไมวันนี้ฉันหน้าเด็กตื่นเช้ามาเฮ้ยทำไมฉันดูสดชื่นทำไมฉันดูแจ่มใสทำไมฉันเดินไปทางไหนมีแต่คนยิ้มให้ฉันพรุ่งนี้อย่าลืมสังเกตตัวเองด้วยก่อนนอนคืนนี้คุณทำตื่นเช้าคุณขอบคุณตัวเองมันไม่ได้นานหรอกค่ะคุณคะ ขอบคุณขั้นต่ำ10 อย่าง นี่คือการโปรแกรมสมองคุณแล้วนะเริ่มแล้วนะวันที่1คุณขอโทษเสร็จคุณต้องขอบคุณ10 อย่างค่ะร่างกายของคุณตาหูจมูกปากลำไส้ลำตัวแขนขาผมทุกส่วนในร่างกายคุณนะตับไตไส้พุงหัวใจทุกอย่างมันเกิน10อยู่แล้วคุณขอบคุณขั้นต่ำ10 อย่างถ้าคุณอยากเห็นผลเปลี่ยนแปลงถ้าใครเป็นคนชอบปวดท้อง กระเพาะลำไส้ไม่ดีให้คุณขอบคุณขอโทษเขาก่อนแล้วคุณขอบคุณคุณลองดูสิคะ คุณลองดูสิคะว่าพรุ่งนี้คุณจะตื่นมาแล้วคุณจะเป็นยังไง ขอโทษนะ ที่ไม่เคยดูแลเธอเลยทำให้เธอปวดท้องตลอดเลยต่อไปสัญญานะจะกินข้าวให้ตรงเวลาขอบคุณนะที่ช่วยฉันบดย่อยอาหารขอบคุณนะที่ทำให้ลำไส้ฉันขับถ่ายปกติ แล้วคุณดูเขาพรุ่งนี้สิว่าพรุ่งนี้เนี่ย เขาจะสดชื่นเขาจะปวดท้องไหม คุณไม่ต้องคิดอะไรหรอกคะวันนี้คุณเคยได้ยินการทดลองที่เขาทำแปลงองุ่นไหมคะอีกแปลงหนึ่งนะคะเป็นคนพูดบ่นๆเปิดเหมือนอัดด่าเลยค่ะเปิดด่าองุ่นค่ะด่าองุ่นอีกไร่หนึ่งนะคะเขาทำการทดลองโดยที่เปิดเพลงคลาสสิกค่ะให้องุ่นฟังค่ะ คุณรู้ไหมสิ่งที่เกิดขึ้นคือองุ่นที่ในไร่ที่เปิดเสียงด่าเนี่ยองุ่นนั้นเหี่ยวเฉาแห้งตาย นี่คือเรื่องจริง ส่วนองุ่นนะคะที่เปิดเพลงคลาสสิก นะร่มรื่นผลที่ออกคือผลผลิตใหญ่มากผลผลิตสวยมากดีมากไม่มีแมลงกินสวยถึงขั้นส่งออกได้ เห็นไหมคุณเห็นไหมขนาด ผลไม้ใช่ไหมเขายังรู้ภาษาเลยแล้วนับภาษาอะไรกับคุณเราคือสัตว์ประเสริฐคุณทั้งด่าโง่จังเลยทำไมจำไม่ได้วะ เอ้ยเมื่อไหร่ก็เพราะเป็นอย่างเงี้ยถึงไม่ได้ดีสักทีอ่ะหนูขอโทษค่ะหนูขี้ลืมค่ะก็คุณใส่แต่แบบเนี้ยให้ตัวคุณก็ไม่ต้องแปลกใจที่ทำไมเราถึงไม่ไปถึงไหนฉะนั้นวันนี้นะคะเริ่มต้นวันที่1เลยโค้ชย้ำครั้งสุดท้ายก่อนจะจบคลาสของวันนี้นะคะคุณขอโทษตัวเองเสร็จคุณขอบคุณร่างกายคุณอย่างน้อย10อย่างนะ นะคะอย่างน้อย10อย่างนะโอเคไหมฉะนั้นเนี่ยพรุ่งนี้ให้คุณมาสังเกตและมาแบ่งปันให้โค้ชฟังด้วยให้เพื่อนๆคุณฟังด้วยนะว่าคุณทำแล้วเป็นยังไงบ้างนี่คือโปรแกรมของวันที่1นะคะเคลียร์จิตเคลียร์ใจใส่โปรแกรมดีๆเข้าสมองวันนี้นะคะขอโทษร่างกายคุณที่คุณทำร้ายเขามานานนับ10 20 30 40 ปีแต่เขาก็ทนอยู่กับคุณจนถึงทุกวันนี้ โค้ชฝากไว้เท่านี้นะคะขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่เข้ามาติดตามโค้ชนะคะ โค้ชตั้งใจมากเอาประสบการณ์จริงของตัวเองนะคะมาแบ่งปันให้คุณ โค้ชอาจจะไม่ใช่คนที่สำเร็จระดับโลกนะคะแต่ต่อไปก็อาจจะไม่แน่ ฝากทุกคนไว้ด้วยนะคะสำหรับเพจนี้ถ้าวันนี้นะคะข้อความหรือคลิปนี้มีประโยชน์คุณดูแล้วว่ามีประโยชน์กับคน คุณสามารถแชร์ได้แบ่งปันได้โค้ชไม่เก็บเงินเลยสักบาทเดียวนะคะ21วันนี้เรามาเปลี่ยนแปลงชีวิตด้วยกัน นะโค้ชอยากให้ทุกคนนะคะมีชีวิตที่ดีขึ้นจริงๆรักทุกคนเลยนะคะและรักด้วยหัวใจอันบริสุทธิ์จริงๆวันนี้นะคะไม่มีสิ่งไหนนะจะให้ได้ แล้วรู้สึก มีความสุขเท่ากับการที่เราเนี่ยทำให้คนคนหนึ่งเขามีวิถีชีวิตหรือแนวคิดที่ดีขึ้นได้นะคะนี่คือ peace of mind แล้วค่ะของโค้ชนะคะความสงบสุขทางจิตใจที่เงินก็หาซื้อไม่ได้ค่ะ นี่คือสิ่งที่โค้ชอยากบอกพวกเราทุกคนนะคะ แล้วก็วันนี้นะเดี๋ยวโค้ชจะส่งทุกคน ไปทำหน้าที่นะคะแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้โอเคไหมนะคะก็อยากให้ทุกคนนะ นอนหลับในอ้อมกอดของจักรวาลอันเหลือเฟือนะนอนหลับนะแล้วก็ขอบคุณตัวเองแล้วก็หลับไป พร้อมกับตื่นมาพรุ่งนี้เป็นวันที่สดใส เป็นวันที่สดชื่นเป็นวันที่เบิกบานเป็นวันที่เราอัศจรรย์ใจเหลือเกินนะ พร้อมรับสิ่งดีๆในช่วงปีใหม่กันนะ โอเคไหมวันนี้ทิ้งไปให้หมดเลยนะเรื่องราวไม่ดีแล้วเจอกันนะทุกคน บ๊ายบาย